สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาที่ อำเภอรามันนะครับ จังหวัดยะลานะครับ มาบ้านเพื่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นร้านของเพื่อนนะครับ เป็น ธุรกิจของเขานะฮะก็ เป็น เพื่อนคนหนึ่งนะที่ เรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยมนะฮะครับ ก็รู้จักกันมานานนะครับ วันนี้ได้ มีโอกาสมา เที่ยวชม ธุรกิจของเขานะครับ แล้วก็ มาคุยเรื่อง ปรัชญาชีวิตนะครับ แล้วก็ คติประจำใจนะครับ แล้วก็ แนวทางการ ทำธุรกิจของเขาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็เขาสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองอย่างไรนะครับ นี่ก็คือ รับส่งสินค้านะฮะนะครับ ก็มีของไปรษณีย์มีของแฟลชแล้วก็มีของ JNT อะไรครับรู้สึกว่านะครับ แล้วก็มี ร้าน กิ๊ฟช็อปขายเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็น้ำหอมอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ มีธุรกิจเกี่ยวกับ ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ซึ่งเพื่อนคนหนึ่งสามารถที่จะเปิดร้าน3ร้านนะครับ สามารถที่จะดูแล คนเดียวไม่รู้ว่าเขาสามารถ ทำได้อย่างไรนะเดี๋ยวผมจะคุยกับเขานะครับว่า เขามีอะไรดีนะฮะ นี่นะครับเจ้าของร้านนะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ เนี่ย แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม ผมเบเบครับ
เบนะครับ
เดี๋ยวทำงานก่อนนะ
พี่เบนะครับพี่เบนะฮะ
เดี๋ยวดูการทำงานนะ
ครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับเบ
สุเบะหวาน
สุเบศวันหมานนะฮะนามสกุลดังแถวปาดังเบซาเนี่ยคนนี้เลยฮะ ทำอะไรบ้างครับพี่เบสำหรับธุรกิจในปัจจุบันนี้มีกี่อย่าง
ตอนนี้เหรอ
ครับผม
ตอนนี้ อาจจะบอกว่าธุรกิจก็ไม่เชิงเป็นงานอดิเรก
อันนี้เด็กนะครับ
นะฮะ หนึ่งส่งของ
ส่งของนะครับ
ส่งของรับของ
ครับ
ที่ร้านมีตั้งแต่ระบบ JNT
ครับ
แฟลช
ครับ
ไปรษณีย์
ครับ พูดดังหน่อยฮะ คือแฟนเพจผมเนี่ยหูหนวกส่วนใหญ่ก็เป็นคนชรา
อ๋อ
ครับพูดดังๆเลยครับคุณเว
เป็นจุดรับสินค้า
ครับครับ
จะส่ง JNT ก็ได้
ครับผม
ส่งแฟลชก็ได้
ครับ
ส่งไปรษณีย์ก็ได้
ครับ
อ่านะ
ก็มีของไปรษณีย์แล้วก็ของบริษัทแฟลช
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ JNT นะครับ
เจดี อยู่ในตัวมันเดียวกัน
ครับผม
บายมิกช็อป
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าส่งยังไงบ้างฮะ
ค่าใช้จ่ายถ้าตอนนี้
ครับ
JNT เริ่มต้นที่19 บาท
ครับ
โปรเสาร์อาทิตย์10 บาททั้ง JNT
โอ้โห โอ้
หรือไม่ก็แฟลช
ครับน่าสนใจมาก
ไม่เกิน1 กิโล 10 บาทโอเคครับผม
ครับครับผมครับผม นอกจาก ธุรกิจรับส่งสินค้านะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่าฮะ เยอะเยอะ
มีการ โอนเงินผ่านธนาคารด้วย
ทุกธนาคาร
ทุกธนาคารนะครับ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วย
ทุกอย่าง
ผ่อนรถด้วย
ผ่อนรถด้วยอ่ะ
ครับแล้วก็จัดหาคู่ให้ด้วย
รู้สึกผมจะเฉาะไหม
นะครับ ไปตามวัยฮะ
<laughs> แหลไปเรื่อย
มี plan ที่จะเปิดบริษัทหาคู่ไหมฮะ
ๆมีไอ้เออนี่ไอ้นี่
นะ เดี๋ยวผมจะสมัครคนแรกเลย
ไอ้นี่น่าสนไอ้นี่น่าสน
ครับผม
โอเคโอเค
ครับก็มี gift shop ด้วยใช่ไหมครับ
gift shop เครื่องสำอาง
ครับ
แล้วก็ชุดชั้นใน
ชุดชั้นใน
อ่าฮะ
มีไซส์ใหญ่ไหมฮะ
ไซส์ก็โอเคแล้วตั้งแต่30จนถึง45 46 48 แล้วตัว
ครับผมใช่ฮะ
ไอ้เราก็ไม่ต้องสันทัดเท่าไหร่ลองถามเมียดู
เพราะคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่แล้ว
<laughs>
ไซส์จะใหญ่ๆ ใช่ไหม
โอเค
แล้วก็
อย่า
นอกจาก
อย่ามัวมัวแล้วมัวเลย
gift shop แล้วก็มี หยอดเหรียญซักผ้าหยอดเหรียญครับ
อ่าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอือฮึ
ก็ถือว่า
ก็
ทำได้หลายอย่างภายในคนเดียว
ไม่ใช่คนเดียวนะกับเมีย
กับเมียกับภรรยานะฮะคู่ชีวิตนะครับ
กับภรรยา
ครับแล้วตาช่างนี่ไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ไหนตาช่างเนี่ย
ครับ
เอาตามจริงมันมีดิจิตอลดิจิตอลเสีย
ครับ
ดิจิตอลมันเสียไงก็เลยเอานี่ทดแทนก่อนชั่วคราว
ไม่ถ้าเกิด
มันมี
ผมมีผักมีปลาจะชั่งมาขอชั่งได้ไหมฮะ
ได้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 
ได้นะ
อ่าอันนี้ก็มีดิจิตอลตัวนี้ <laughs> อ่าฮะ
ครับผมอ๋อนี่ดิจิตอลนะครับโอเคโอเคครับเดี๋ยว
อันนี้กิโลใหญ่
ครับผมเราจะพาไปชมร้าน gift shop แล้วครับแล้วก็ ร้าน นี่คุณภรรยานะครับ
ๆเอาสัมภาษณ์ภรรยาดีกว่าสัมภาษณ์ภรรยาดีกว่า
ครับผมแล้วก็ไปดูตู้เสื้อผ้าหยอดเหรียญด้วยครับ
โอเค
ครับผม นำไปเลยครับ
นี่เพิ่งกลับจากยะลา
ครับ นี่ก็คือของที่สั่ง
ของที่เอามาเลย
มาจำหน่ายใช่ไหมครับ
เอาทุกอย่างทุกอย่างเอาเลย อยากดูอะไรตรงไหน
นี่พนักงานขายนะฮะ <laughs> มีอะไรบ้างครับน้ำหอม น้ำหอมมีอะไรเด็ดๆแนะนำไหมฮะเกี่ยวกับน้ำหอมเนี่ย มี
น้ำหอม
รสอะไรไหม
นี่ไหนแต่น่ะ
นี่เกสรชแนลก็มีนะครับชแนล นะครับ
อ๋อมีทุกกลิ่น
ก็มี ทุกสีเป้ยก็มีนะฮะ ไม่ทราบว่ามี น้องเน็ตหรือเปล่านะขวัญใจผมเลย
เอาเนี่ย
<laughs> นะครับก็มีอีกอะไรอีกฮะมีเครื่องสำอางนะครับมีครีม
โอเค ชื่อ
มีโลชั่นนะครับ นี่ครับปากกาเขียนคิ้วเขียนตาก็มีหมดนะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ กางเกงนะครับ เสื้อในสตรีนะครับ มุมนี้ก็เป็นเครื่องสำอางเช่นกันนะฮะ ก็มีมากมายให้เลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่รักสวยรักงามนะครับ อาหารเสริมนะครับ
มีเยอะ พวกอาหารเสริมพวกบำรุง
ครับ ครับ
ผิวขาวทำให้ขาว
ครับมีอะไรบ้างฮะยกเลยครับ
ไป ยกเลย
ครับ
เอาอย่า
อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
วิตามินซี
วิตามินซีนะครับ
อืม อันนี้บำรุง
บำรุงอะไรฮะ
ร่างกาย
บำรุงร่างกาย ส่วนนี้คือ
ธุรกิจเล็กๆน้อยๆ
อะไรฮะ
คือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับเนี่ย20 บาทนะครับ
จากแต่ก่อนมีอยู่1
ครับ
2 3 4 ประมาณ4ตัว
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นกี่ตัวแล้วพี่1 2 3 4 5 7 8 9 9ตัว
เป็น9ตัวนะฮะจากแรกเริ่มกี่ตัวนะครับ
4ตัว5 ตัว
4 ตัวนะครับ สามารถขยายกิจการมาเป็น9ตัวนะฮะ นี่นะครับ
แล้วก็บริการใส่น้ำยาให้ลูกค้าอีก
บริการใส่น้ำยาอีกนะครับก็เป็น อีก ธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ
ธุรกิจ
ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ระบบอัตโนมัตินะฮะ <laughs> 20 บาท 30 บาทนะครับ
อันนี้ตู้อบนี่ตู้อบ
อันนี้ตู้อบผ้าก็มีนะ ครับแล้ว
ผงซักฟอกฟรี
ผงซักฟอกฟรีนะครับพี่น้องครับ
ฟรี ช่วงวันนี้โปรโมชั่นซักเก็บฟรีหนึ่ง
นะครับ ใครที่ อยู่อำเภอรามันนะครับอยากซักผ้านะครับ มาเลยนะครับ นี่ ใครอยู่อำเภอรามันนะอยากซักผ้านี่มาหาเพื่อนผมเลยนะเนี่ย นะครับ ตู้ ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ20 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาทนะครับแล้วแต่ขนาดจำนวนของเสื้อนะครับ และที่สำคัญนะครับนี่ฮะ ผงซักฟอกฟรีฮะนะครับ แล้ว เพื่อนผมนะมีบริการ ใส่น้ำยานะครับ ปรับผ้านุ่มนะฮะ หอม ติดจมูกเลยนะ บริการดีนะครับมาเลยนะครับใครที่อยู่รามันนะบอกเลยนะเสียดายผมอยู่ไกลไม่งั้นมาประจำร้านเพื่อนผมแล้วนะพูดตรงๆนะครับ เนี่ย มาประชันใครหล่อกว่ากันนะเนี่ย
ไม่มาฉันใครอ้วนกว่ากัน
อายุเท่ากันนะฮะนี่นะครับ เรียนมาด้วยกันนะตั้งแต่ มัธยมปลายนะม.4 นะครับ
ม.4
เบเนี่ยก็ฮอตที่สุดในโรงเรียนเลยนะบอกให้
เรื่องอะไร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 
<laughs> ครับ
ลอง
เนี่ย
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรที่
เรื่องนี้เรียนเลย
<laughs> ใจสปอร์ตมากนะครับก็พูดถึงการทำงานนะครับเบ เป็นไงมั่งในช่วง ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้ฮะเป็นไงบ้างฮะ
ช่วงนี้ก็ ทำดีแล้ว
อาฮัมดุลิลละฮะ
นะฮะ
ก็
ก็พอประคอง ชีวิต ไปเรื่อยๆ
ครับก็สามารถซื้อบ้านอีกห้องหนึ่งข้างหน้านี่นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเนี่ยนะที่มี
โอ้ เยี่ยม
กันศาสตร์สีเขียวเนี่ย เพิ่งซื้อนะฮะของเบเขานะฮะ
มือสอง
นี่ เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วเพื่อนคนนี้นะ <laughs> คือเบนี่จบที่ไหนมาฮะ
จบ หมายถึงจบ
ปริญญาตรีฮะ
ม.ป.ตรีม.
ครับ
เกษตร
หมอเกษมนะฮะ
จบช้านะ
เนี่ยหมอเกษมหน้าตาแบบนี้
ม.เกษตร หงอกแล้วตอนนี้หัวเถอะแล้วตอนนี้
<laughs> ก็รอ ครับผม
กลับมา
มายังไงเนี่ยที่มาเปิดร้านอะไรแบบนี้ฮะ จบด้านไหนฮะเบ
นะ
จบด้านไหนครับ
จบบริหาร
บริหารนะครับ
ไม่เหรอ
ก็ตรงกับ
สาย
ที่เรียนมานะครับก็คือการบริหารงานนะครับธุรกิจนะครับนี่ก็
แต่บริหารเมียไม่ได้นะ
ลูกสาวนะฮะทายาทน้องชื่ออะไรฮะ
เดี๋ยวเจออะไรด้วย
<laughs> อาริซานะฮะ ลูกกี่คนครับเบ
สองสองสอง
สองคนนะฮะ
สามหมด
ภรรยากี่คนครับ
ภรรยาหนึ่งนะ หาเรื่องหาเรื่องแล้ว
<laughs> ครับ
หาเรื่องได้ไหม
เบ อ๋อภรรยาสองนะฮะลูก
ไม่ครับ
ไม่นะครับไม่นะครับนะครับ <laughs> เดี๋ยวเบ
เดี๋ยวโดนเลย
อ่ะ มี
นี่แหละ
แนวคิดอย่างไรนะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตการทำงานการความเป็นอยู่อะไรแบบนี้ มีคติประจำใจอะไรไหมฮะ
ไม่มีคือมีอยู่ข้อเดียวก็คือ
ครับ
ห้ามป่วยห้ามลา
ห้ามป่วย ครับ
ห้ามขาด
ครับ
ห้ามปิดร้านแค่เนี้ย
ห้ามปิดร้านนะ อะไรคือความสุขของเบครับ
ความสุข คือได้เห็นเพื่อนหัวเราะได้เห็นรอยยิ้ม
ครับ
แค่เนี้ย
ครับ อะไรคือความทุกข์ครับ
ความสุขไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดการไม่มีตังค์ ถ้าเกิดการไม่มีตังค์และมีความทุกข์เนี่ยผมก็คงฆ่าตัวตายไปแล้ว
ความสุข
นะ <laughs> ครับก็
คนเรา มันมีความต้องการที่แบบ
ครับ ครับ
ไม่มี limit นะเลยไหม
คนเราเกิดมาก็ต้องสู้นะครับเบ่ก็สู้ชีวิตมาตลอดนะครับใช่ไหมฮะ
เออใช ใช่ อย่าพูดเรื่องอดีตอดีตมัน
ครับ
ขมขื่นมาก
อย่าร้องไห้ไป
ก็ อืม
<laughs> นะครับ
กว่าจะถึงจุดนี้ได้ใช่ไหม
ก็ ภรรยาก็ไม่อยู่นะฮะ
อยู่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 
อยู่นะครับเดี๋ยวจะได้คุยกับภรรยาด้วยนะครับว่า ทำไมถึงเลือกคนนี้เป็นสามีนะฮะ
จุดเริ่มต้น อืม
เนี่ยผมก็งงนะฮะเนี่ย
เอา เอางานก่อนไหม
<laughs>
Tak tahu lah.
นี่เราอยู่กับทั้งคู่นะฮะเบแล้วก็มอนะฮะแล้วก็ทายาทคนนี้นะฮะ เนี่ย <laughs> มอมีอะไรจะพูดไหมฮะเกี่ยวกับธุรกิจที่ทำอยู่ทุกวันนี้ฮะ
ใครสนใจ
นะครับ
เนี่ย เอาตามขึ้นมาเลย
เกี่ยวกับร้าน gift shop มอดูแล gift shop หรือว่าดูแลร้านไหนฮะ
Ya ดูแลร้านนี้นะ
ที่ gift shop นะฮะแล้วก็ซักผ้าด้วย
Ya ya ya
ครับแล้วก็ไปยุ่งแถวนู้นด้วย
ค่ะ
<laughs> ก็
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะครับ
อยู่ได้
อยู่ได้นะครับ
9 ย่าง 8 ปี
8 ปีนะครับ แล้วกับคนนี้กี่ปีครับเนี่ย คนนี้
ตั้งแต่มสอง
ตั้งแต่ม.2 นะฮะ
มสอง
คิดยังไงถึงเลือกคนนี้ <laughs> เขามีดีใช่ไหมฮะ ครับถ้ามีดีมอก็คงไม่เลือกนะใช่ไหมฮะครับก็ฝากร้านเพื่อนนะครับไว้ในดวงใจนะไว้ในอ้อมใจนะครับสำหรับใครที่อยากส่งสินค้านะครับใครที่สนใจจะซื้อเกี่ยวกับน้ำหอมเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
gift shop เสื้อผ้านะชุดนอนก็มีนะครับ แล้วก็ใครที่จะซักผ้านะฮะ นี่นะ ร้านซักผ้าอยู่ข้างๆนะครับ ก็มาใช้บริการกันได้นะร้านเบนะชื่อร้านอะไรนะ
ลูกชอบแปลก
เป็นทางการชื่อร้านอะไรฮะ
นูร์ชอบ
นุชช็อปนะฮะสำหรับ gift shop ก็คือนุชช็อปนะฮะนะครับ3ธุรกิจนะฮะ 3 in 1 นะฮะ3ห้องติดกัน แล้วก็เพิ่มมาอีก1ห้องข้างหน้าเพิ่งซื้อใหม่นะฮะจะเปิดร้านอะไรฮะข้างหน้า
กำลังคิดอยู่
กำลังคิดนะฮะ เปิดร้านอาหารไหมเดี๋ยวผมมากินฟรี <laughs> ครับก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะใคร ที่ มีความสนใจเกี่ยวใช้บริการในด้านนี้นะก็เชิญนะที่รามันนะครับ ทางเขาเรียกว่าทาง
สายล่างสายล่าง
สายล่างนะฮะไปอำเภอกับสถานีรถไฟนะครับ ครับสวัสดีนะครับ เบ
โอเค
สวัสดีหน่อยโอเค
ฝากร้านด้วยฝากร้านด้วย
ผ่านล่างด้วย
รามัน
โอเค